สวัสดีครับพบพ้อกับเกษตรบ้านสวนอินดี้ เช่นเคยนะครับ มื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้จะมาอัปเดตโคกหนองนาของ ช่องเกษตรบ้านสวนอินดี้เองนะครับ เป็นช่องของเราช่องเล็กๆก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นโคกหนองนา อายุ4 ปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บ่อสองบ่อติดต่อกันนะครับ ซึ่งโคกหนองนาเฮาก็ได้มาจากโครงการเพิ่นนะครับ ก็ต้องทำตามรูปแบบโครงการเพิ่น นะครับบักพร้าวก็กำลัง เจริญเติบโตนะครับพร้าว4 ปี ด้านนี้เฮาก็จะมีบักพร้าวมี บักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ สำหรับบักม่วงน้ำดอกไม้เฮาก็ได้กินไปแล้วนะครับได้กินไปตั้งปีที่2นะครับก็เฮาปลูกผสมผสานบ่ได้ปลูกเป็น เชิงเดียวนะครับ อย่างบนคู่นี้ ความกว้างเพิ่นก็จะอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับ อย่างแรกเฮาได้ปลูกกล้วย กล้วยเพิ่นก็จะเริ่มจะว่ายไปเนี่ยครับ ตัวที่2ก็เป็นข่าข่านี่ก็ เป็น พืชรายวัน สับหน่อขายตลอดนะครับ อย่างที่3ก็มาเป็น บักม่วงน้ำดอกไม้ครับ หลังจากปลูกบักม่วงเสร็จเราก็มาลง เป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่งพอได้3 ปี ลงต่อมาก็จะเป็นต้นยางนา ต้นยางนานี้ เราก็จะเป็นระยะยาวนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ผสมผสานกันมีทุกอย่างนะครับพี่น้องเป็น บักม่วงบักพร้าวยางนา เดี๋ยวด้านต้นกล้วยเพิ่นว่ายไปเราก็จะคอยทยอยหา พืชอย่างอื่นมาลงนะครับ สำหรับ มะพร้าวน้ำหอม เราก็ได้ กินแล้วนะครับเนาะ นี่ ต้นนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นจะ อุดมสมบูรณ์ดี ติดดีอยู่นะครับ แต่กับบางทลายเพิ่นก็บ่ ติด นี่แหละครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับเราปลูกแบบผสมผสาน ด้านนี้ก็จะเป็น สะเดา เป็นสะเดาทวายปลูกไว้ต้นหนึงนะครับพอได้เก็บกิน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะดูรกหูรกตาไปน้อยนะครับ จังกอไผ่เราก็ปลูกไว้ทุกมุมพอได้กินนอนะครับบ่ได้ปลูกไว้หลาย เดี๋ยวเดินไปชม อีกมุมหนึ่ง สำหรับมุมนั้นก็จะเป็น เน้นเป็นยางนานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเราไปชมกันเลยไปเลยครับ ครับพี่น้องก่อนเราจะไป ถึงโซน ยางนา โซนนี้อีกด้านหนึ่งก็ นี่ครับก็จะเป็น พืชเศรษฐกิจ เป็นต้นพะยุงนะครับพะยุง4 ปีก็ถือว่า โตพอสมควรนะครับ เราก็จะปลูกคู่กันกับต้นมะขามเทศนะครับมะขามเทศก็ พอได้เก็บกินนะครับถึงฤดูของเพิ่น ครับต้นพะยุงก็ถือว่า โตพอสมควรนะครับ ถัดจากพะยุงมากก็จะเป็นลิ้นจี่อีกเนาะครับพี่น้องเนาะ ลิ้นจี่ต้นนี้ก็ ปีที่แล้วเป็น ดอกแต่ว่า เพิ่นบ่จับนะครับต้นเพิ่นยังเล็ก ก็ต้องรอปีนี้ว่าเพิ่นจะจับหรือบ่เนาะครับพี่น้อง ดูเบิ่งแล้วก็ต้นเพิ่นเริ่มสมบูรณ์แล้วใบเขียวเข้ม ครับ พื้นที่ก็จะเป็นรกๆจักหน่อยนะครับ ถัดจาก ลิ้นจี่มาก็จะเป็นมะยมชิดนะครับ มะยมชิดนี่เพิ่งจะปลูกได้2 ปี เบิ่งว่าจักปีเพิ่นจะให้ ดอกออกผลนะครับเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นคลองใส่ไก่ คลองใส่ไก่ของเราความกว้างก็จะอยู่ประมาณ8 เมตรนะครับ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ ทำนาปัง เดี๋ยวเดินไปชม โซนยางนานะครับ ครับก็มาถึงตรงโซนยางนาเฮาแล้วครับเนาะ ยางนาตรงนี้ปลูกได้1 ปีนะครับ นี่บางต้นก็ยังบ่ทันโต เพิ่งจะ ประมาณ เมตร20 30 เซน บางต้นเพิ่นก็โตขึ้นไปแล้วนะประมาณ2 เมตรถึง3 เมตร แต่ผลลัพธ์ของเราก็เริ่มจะออกมาแล้วนะครับเนาะ คือ จะมีเห็ดเกิด ก็จะเป็นเห็ด ก้นคกนะครับเพิ่นเอิ้นเห็ดก้นคก นะครับก็จะเกิดเป็นบางต้นนะครับเพราะว่าต้นยางนาเรายังบ่ทันได้ ใหญ่นะครับ ซึ่งเกิดมาก็ปล่อยเขาไว้นะครับพี่น้อง สำหรับปีนี้ ก็เกิดหลายชุดแล้วนะครับ นี่ครับโซนนี้จะเป็นยางนา ตลอดทั้งคู่นะครับ หลังจากกล้วยเขาว่ายไป ทีนี้เราก็จะเอายางนาเป็นหลักนะครับ ก็ได้ใส่เชื้อเห็ดไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวตอนนี้เห็ดเราก็กำลัง หมักเชื้อไว้ เดี๋ยวเอามาใส่อีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง สำหรับพื้นที่ของเราทั้งหมดก็6ไร่แบ่งทำผสมผสาน อยู่ประมาณ4ไร่เหลือเอาไว้ทำนา2ไร่นะครับ เป็นการทำนา ปักดำด้วยมือ ข้าวพันธุ์หอมสยามนะครับ กับข้าวปักดำด้วยมือพันธุ์หอมสยามปีนี้ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีงามดีนะครับ สำหรับ ข้าวหอมสยามของเรา พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะมีเม็ดพันธุ์ จำหน่าย เพื่อจะให้พี่น้องเราได้ เอาไปทำพันธุ์กันต่อนะครับ ถึงเดือนพฤศจิกาก็คอยติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม จนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเกษตรบ้านสวนอินดี้ ช่องเล็กๆนะครับ หรือว่าจะติดต่อมา เพื่อสอบถามพันธุ์ข้าวหอมสยามก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0813068853 ณรงค์เกษตรพอเพียงนะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ